ดูนะดูว่าเราจะรอบนี้เราจะไม่น่าจะได้ปูอุ้ยนี่ไง โอ้โหเฮ้ย ตัวอะไรอะ เอาละครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะฮะอ่าวันนี้ผมก็จะมาอยู่ใน map map หนึ่งนะผมที่ชื่อว่า Go Fishing นะอ่า map นี้ก็จะคล้ายๆอีก map หนึ่งที่ค่อนข้างจะโด่งดังเลยนะผม map นี้ก็ นะแบบใหม่ขึ้นมาเลยนะผมเห็นแล้วผมอุ้ยแต่ตาม map เก่า map นั้นเขาไม่ทันแล้วมามาลองเล่น map นี้ดูนะฮะเออนะเราก็มาเริ่มกันด้วย Wooden Root นะครับ อ่ะเราดู gameplay กันก่อนเลยอ่ะกดค้างปลาก็จะ นี่นะผมจะมีปุ่มแดงๆนี่ขึ้นมานะครับ อ่า แต่น่าจะใช้สูตรนั้นไม่ได้นะผมสูตรแบบ map นั้นนะเพราะว่ามันไม่มีไอ้นี่ขึ้นหรืออาจจะใช้ได้นะผมก็ลองลองทำมาดูแต่ นี่นะผม แบบนี้เวลากดเสร็จเวลาได้ตกนะก็จะเป็นการคลิกขึ้นขึ้นมานี้นะผมอ่า อืม auto click ต้องเข้าแล้วป่ะเนี่ย <laughs> นะครับผมดูทรงนี่น่าจะ ถ้ายากมากก็คงจะต้องใช้ auto แต่ถ้าไม่ยากก็คงตกเฉยๆธรรมดานะผมเอาแบบเอา feel ไงถ้าเริ่มหัวร้อนเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยใช้นะครับนี่ แล้วก็ระบบนะครับผมอันนี้เป็น inventory นะก็จะมีปลา มีเบ็ดนะครับผมมีกระเป๋า อันนี้กระเป๋าจะมีจะเป็นเหยื่อนะครับผมอันนี้ ตะขอดีกว่าเรียกตะขอก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ skill นี่เขามีนะผม มี skill ให้อัพด้วยนะตาม level เนี่ย level up หนึ่งก็จะได้หนึ่ง point นะครับผมมี strength มีค่าโชคนะครับผม fishing speed ก็คือเวลาตกเมื่อกี้ไม่ต้องกดปุ่มเยอะนะครับผมอ่ามันก็จะสามารถ ตกแบบปลาได้เลยแบบปลาขึ้นมาเลยแล้วเราก็จะคลิกคลิกคลิกได้เลยนะส่วน strength เนี่ยเวลาเราคลิกเนี่ยนะผมไอ้หลอดที่ต้องคลิกอ่ะ นะครับมันก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะครับตามที่ผมเข้าใจนะคือปลาปลาที่แบบมันขึ้นยากๆเนี่ย strength นี่ก็จะช่วยให้มันง่ายขึ้นนะครับส่วน luck ก็จะเป็นค่าโชคนะผมความหายากของปลามันก็จะนะครับลดลงทำให้เราหาปลาหายากง่ายขึ้นนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะอัพก็คือ speed ก่อนเลยนะครับผมตกบ่อยๆรัวๆนะครับตอนนี้นะ อ่ะแล้วก็มีนะผมมี shop นี่ shop shop ดูเบ็ดนะผมดูเบ็ด ก็จะมีพรีเมียมอ่านี่พรีเมียมเราไม่มีอยู่ละอันนี้ก็จะเป็น ตะขอนะ อ่านี่เบ็ดนะผมคือทำเบ็ดภาพสวยมากเลยนะเอาจริง เนี่ยรูปเบ็ดอะโหโมเดล สาม ดี ไอ้โมเดลแบบภาพมันสวยมากอะดูดินะเบ็ดอย่างสวยอะเออ นะฮะนี่นี่นะผมเบ็ด อ่านี่เบ็ดอันสุดท้ายเก้าสิบห้าล้านเลยนะ น่าน่าสนไหมล่ะนี่นะครับ โอ้เบ็ดโอ้ยได้เยอะเลยเนี่ยเออ นะครับ ประมาณนี้อันนี้แพ็คสำหรับคนเพิ่งเริ่มนะครับ ไม่เออใช่มันน่าจะใช่นะฮะ ก็แบบนี้นะครับผมก็หืม มันมีปลาอะไรไม่รู้ด้วยนะผมรู้สึกจะเป็นปลาแบบว่าโซนิกนะ ปลาแบบปีศาจนะผมปลาไอไอ ไอโซนิกร่างร่างปีศาจนะผม ใช่ปะอันนี้ผมไม่รู้ผมมโนหรือว่าอะไรนะผมแต่ผมเห็นหน้าปกนะน่าจะน่าจะใช่นะผมปลาปลาแปลกๆที่มันแบบเหมือนเหมือนไม่เหมือนไม่ใช่ปลานะ เออแล้วก็ตกหลุมหุ้ยเขาได้อะไรเนี่ยโห หนึ่งในหกพันห้าอุ้ยอ๋อมันขึ้นความหายากอย่างนี้เลยอะไอ้ที่ที่ผมตกได้มันมีอะไรบ้างอะ อืม ไม่เห็นบอกเลยน่าจะไม่ยากมากแล้วมั้งเนี่ยดูทรง เราลองมาตกตรงนี้บ้างนะฮะ เออ ปึ๊บ อุ้ยเอ้ามันมันตกมันไม่ตกพื้นเหรอเพื่อน เอาใหม่ครับหืม โอเคเราก็ต้องกดแบบนี้ไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ my god โอ้ my god แต่ไม่ไม่เป็นไรนะผมเนี่ยคือมันขึ้นมาเยอะจะกดปุ่มไหนก่อนก็ได้นะ กดกดกดจนจนกว่ามันจะได้นะครับผม ได้ปลานี่ก็ได้ปูมานะครับ มาตกปลาทำไมได้ปูวะเนี่ยเฮ้ย โยนไปไม่รู้ว่าเวลาคลิกค้างยาวๆเนี่ยมันมีมันเกี่ยวกับความโชคดีหรืออะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อนนะ อุ้ยมันหดด้วยนะมันหดด้วยนะ นี่ก็คลิกคลิกคลิกรัวๆได้ปูแยะ แต่ผมลองค้างยาวๆวุบปุ๊บอ๋อค่าลักนะฮะอ๋อมันบวกค่าลักด้วยนะผมแต่อันนี้เกมนี้นะถ้ากดค้างนะเมื่อกี้เห็นลักขึ้นพุ่งมาแบบพุ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่า ก็แนะนำให้กดค้างนะดูนะดูว่าเราจะรอบนี้เราจะไม่น่าจะได้ปูอุ้ยนี่ไง โอ้โหเฮ้ย ตัวอะไรอะ หนึ่งในห้าร้อยสิบสองบล็อก อุ้ย นี่นะผม equip เลย ก็จะเป็นน้องเฮ้ยน้องหน้าตาคนสตีนมากเลยนะครับเฮ้ย เป็นอะไรโอ้ยจับเรามาทำไม ผม ดูดีๆทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ <laughs> ปัญญา อืมนะครับ ไปเอาใหม่นะครับเราเราต้องค่ารักแบบโอ้โห super super แบบซุปเปอร์โชคดีนะครับผมไปกดรัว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 ได้แค่นี้แหละอืม <laughs> นะครับผมตาไม่ค่อยดีนะครับ เผลอๆเริ่มตาลายแล้วนะ เอ้ยมามาแล้ว ได้ octopus นะผม octopus ไปว้าว ค่ารักว้าวนะครับโหได้หนึ่งในห้าร้อยมาก็ถือว่าโชคดีอยู่เมื่อกี้แต่แต่คนเมื่อกี้มันหนึ่งหกพันห้าโอ้ยก็อย่าพึ่งนะผมอย่าพึ่งรีบนะครับเราต้องค่อยๆเล่นไป นะครับผมมาผมมาเอาดีแมปนี้นะผมเพราะแบบ <laughs> อ่า นี่ตกปลาเหมือนกันนะครับผมคนแต่ว่าคนละสไตล์นี่ level up นะครับ up fishing speed แล้วกันขี้เกียจกดนะครับผม อ่าผมก็จะ ตกได้แบบว่ากดกดแป๊บเดียวนะครับนี่ลองดูนะว่ามันจะเร็วขึ้นจริงไหมโอ้แต่ถ้ามันเห็นผลในการอัพไม่กี่ขั้นเนี่ยมันก็จะ อันนี้มันก็จะง่ายไปหน่อยนะครับผม นี่เร็วแต่เร็วขึ้นนะผมว่าผมว่าเร็วขึ้นหน่อยนึง อู้ได้ปลาทองนะผม goldfish เอาแบบซุปเปอร์เลยนี่ซุปเปอร์เลยนะ ปุ๊บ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  ใครที่แบบเล่นเกมพวกไอเกมเพลงนะโอ้โหผมบอกเลยว่าอันนี้น่าจะง่ายมากเลยดูทรงแล้ว โอ้ยปั๊บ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 โอ้โห octopus อีกแล้ว เฮ้ย luck ระดับซุปเปอร์เลยนะเพื่อนอุ๊บซุปเปอร์อีกแล้ว มามามาฮึบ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 แต่อันนี้มันเป็นสีแดงแล้วมันมองชัดนะผม อ่าเออรู้สึกว่ามันชัดชัดมากเลยนะ โป๊ octopus อีกแล้วนะครับเรามาลองดูกันว่าเราจะขายเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ปุ๊บ sell all เลยไหม sell อันนี้ได้ ห้าสิบสอง สี่สิบแปด อ่าปูได้ขายได้โอ้บางตัวไม่เท่ากันด้วยนะครับ อืม ห่างราคาห่างต่างกันส่วนทศนิยมนะ โอเคได้มาสามร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองลองดูกันว่ามีอะไรโอ้อัพได้อีกแล้วเอา fishing speed เลยแล้วกัน มาดูซิว่า นะผมอะไรบวกอะไรอันนี้อ่ายี่สิบห้าบวก หนึ่งจุดหนึ่งโอ้โหค่อนข้างน้อยเลยว่ะ อันนี้ห้าสิบ ไหนดูเบ็ดซิราคาราคาถูกสุดต่อจากอันแรกมันเท่าไหร่ ถูกสุดหนึ่งร้อยที่เราใช้อยู่มัน อืม ไหนดูที่ผมใช้อยู่มันเท่าไหร่นะ โอ้ strength ศูนย์จุดแปดตั้งนั้นหนึ่ง ลองดู shop สิ ตอนนี้มีสี่ร้อย เฮ้ยเราซื้อนี้เลยดีกว่านะผมรัก เอาซื้อห้าร้อยเลยดีกว่านะครับ เราขาย blobfish เอ้ยไม่เอาอะ น้องน่ารักนะครับนี่โอ้ยผมมาจับผมมาทำไมนะครับผม นะครับอืมนะครับโอ้ย อะไรวะเนี่ยสนุกตลกเฮ้ยสนุกอยู่คนเดียว มา ถ้าผมจะจับนะผมจะเก็บน้องเอาไว้นะเอาไว้ดูเล่นน้องน่ารักนะครับน่ารัก น้องน่ารักมากเลยนะผมยังไม่มาเลยเปรตนะครับ ไป ปึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยชัว โอเคนะครับผมได้ปลาหมึก เฮ้ยขออีกตัวหนึ่งน่าจะน่าจะได้ห้าร้อยอยู่นะอุ้ยแบดโหชิบหายแล้ว ได้แบดนี้เอาขึ้นมารัวๆเลยเฮ้ย แบดแบดแบดบอย ไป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  ไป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  โบ๊ะนะครับผมมา ขายเลยสองตัวนี้น่าจะได้อยู่นะ โบ๊ะโบ๊ะอ่าโอเคโอ้โหอีกตัวหนึ่งหืม อันขอแบบ super luck อือหือ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยมันกดพลาดไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อมันกดพลาดไม่เป็นไรนะเฮ้ยอย่างนี้ก็เจ๋วเลยนะฮะ โอเคนะกดได้แบบหืม auto click <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับหนึ่งในสาม ปึ๊บอ่าโอเคได้แล้วห้าร้อยนะผมมาซื้อ rod อันใหม่ ปึ๊บ นะ rod อันนี้อะไร gold rod นะผมซื้อเลย gold rod เราดูในกระเป๋า inventory อ้าววิ luck สามอะ luck คูณสามนะครับผม strength แรงนี้เราก็จะโคตรแบบ ปุ้ง ดูนะครับผมเราจะได้ปลาที่ดีขึ้นกว่าเดิม มากน้อยขนาดไหนนะผมแต่โหผมโชคดีตักได้น้อง Blobfish มาแล้วนะครับผม นะครับอืมโอ้ยมาแล้วอุ้ยสเต็งโคตรเยอะในตัวเดิมปลาหมึกนะครับก็ประมาณนี้นะผมใครอยากให้ผมเล่นแบบนี้ต่อก็บอกได้ใต้คอมเมนต์นะผมซึ่งรู้สึกเออเออมันก็สนุกดีนะครับ นะผมก็จะมาอาจจะมาสิ่งอยู่แบบนี้นะ รอนะผมรอรอต่อไปรอแบบเบนทงเบ็นเท็นอะไรนะครับ ก็ผมผมผม นะผมก็ประมาณนี้นะผมก็เลยจะให้น้อง Blobfish นะผมมาจับผมมันทำไมผมนะผมก็มาปิดคลิปนะผมน้องบ๊อบนะว่า เหนื่อยไหมเนี่ยเออนะผมเดี๋ยวก็จะให้น้องบ๊อบนะผมปิดคลิปนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้อ่ะน้องบ๊อบบ๊อบฟิตออกมาดูโอ้ผมจะปิดคลิปอะไรโอ้ไปดูนะเดี๋ยวพี่ยอมบ๊อบเราจับผมมันทำไมมัน ปิดไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยเอาดีๆน้องเดี๋ยวจับกินซะนี่ เอาแล้วครับผมก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วน้องบ๊อบไปแล้ว